บางทีฉันก็สงสัยนะ ภายใต้ใบหน้าเจ้าเล่ห์ของเธอ ตัวตนที่แท้จริงของเธอเป็นยังไง อันนี้ฉันก็ตอบไม่ได้เหมือนกันค่ะ หลังจากที่คุณลี่เบื่อฉันแล้ว ฉันไม่มีวันเบื่อเธอ เอ๊ะ คุณลี่คะ คนที่ท้าต่อกรกับตระกูลปายและตระกูลเย่ มีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้น คุณหาคู่ที่เหมาะสมกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ทุกท่านโปรเจกต์นี้สำคัญกับบริษัทมาก ดังนั้นวันนี้ฉันจึงเรียกทุกท่านมาประชุมกัน ฉันต้องการแผนการดำเนินงานของโปรเจกต์นี้ภายในหนึ่งสัปดาห์ ถ้าใครมีปัญหาสามารถแจ้งฉันมาตอนนี้ได้เลยค่ะ ในฐานะรองผู้จัดการฉันจะมอบหมายงานใหม่ให้เขาเองค่ะ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรแล้วเชิญทุกท่านศึกษาข้อมูลให้เข้าใจ ได้ครึ่งชั่วโมงเรากลับมาประชุมกันใหม่ค่ะ เฮ้อ โปรเจกต์นี้ เราตามกันมาหลายรอบแล้วก็ไม่สำเร็จสักที เธอได้ออเดอร์นี้มาได้ยังไง เธอเป็นคนของหลี่วิ่นเฉิน ยังต้องสงสัยอีกเหรอว่าได้มายังไง ควบคุมคนพวกนี้มันไม่ง่ายเลย ลี่หวินเฉินตั้งใจทดสอบเราสินะ จะให้ก็ดูถูกเราไม่ได้เด็ดขาด เซินเซินฉันรอเธอตั้งนานแล้ว เออเซินเซินนี่เธอจะไม่มองฉันสักหน่อยเลยเหรอ หึมีอะไรก็รีบพูดมา ก็เรื่องโรงงานหมินหยานก่อนหน้านี้นั่นแหละ เธอช่วยพูดกับหลี่หวินเฉินให้หน่อยได้ไหม ตอนนี้เขาฟังเธอมากที่สุด คุณชายเย่ทำไมคิดว่าฉันจะช่วยคุณคะ หลี่หวินเฉินน่ะ ฟังฉันเอาอะไรมาพูด ยังไงเราก็เคยเป็นแฟนกันนะเซินเซินเห็นแก่ความสัมพันธ์ของเราเมื่อครั้งก่อนช่วยฉันได้ไหม ฮ่าฮ่าความสัมพันธ์เหรอ ช่วงนี้เป็นปัญหากับปลายหยวนหยวนแล้ว นึกถึงฉันได้ เย่โมฟานอย่าหวังพึ่งผู้หญิงช่วยทุกเรื่องสิ มันน่าอายนะ จริงสิ ฉันเข้าใจแล้ว ลูกชายสกุลเย่ไม่ได้มีแค่นายคนเดียวนี่ พี่ชายของนายเก่งกว่านายเยอะเลยนะ เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น นายคงถูกตัดสิทธิ์ไม่ให้เป็นผู้สืบทอดมรดกของตระกูลเย่สินะ ต่อไปก็เชื่อฟังพี่ชายนายให้ดีล่ะ เซินเซินเธอเยาะเย้ยฉันเหรอ นี่เรียกว่าเยาะเย้ยเหรอ ถ้าไปต่อตระกูลเย่ต้องมาคุกเข่าอ้อนวอนฉันคงขายหน้าจนตายเลยล่ะสิ สวีเซินเซินทำไมเธอถึงร้ายกาจแบบนี้ ร้ายกาจเหรอ คนที่เสียทุกอย่างไปไม่ใช่นายนี่ เย่โมฟานนายทำตัวน่ารังเกียจที่สุด ต่อไปไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีก ไม่อย่างนั้นผู้หญิงร้ายกาจแบบฉันจะเข้าหาพี่ชายนายหว่านล้อม ให้เขาเอาทุกอย่างของตระกูลเย่ไปจากนาย คุณหนูสวีจะเข้าหาฉันเหรอ ช่างเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง เย่เซียวหลาน พี่ใหญ่ ประธานเย่ไม่เจอกันนานเลยนะคะ เซินเซินยังสวยเหมือนเดิมเลยนะ ประธานเย่ก็ชมเกินไป โม่ฟานทำให้เซินเซินโมโหอะไรอีกล่ะ เอาเป็นว่าเห็นแก่พี่ได้ไหมอย่าถือสากันเลย พี่กลับมาทำไม ถ้าฉันไม่กลับมาบริษัทต้องโดนลี่กรุ๊ปเล่นงานยับแน่ แกคิดจะปิดบังเรื่องนี้ไปถึงเมื่อไหร่กัน ประธานเย่น้องคุณยังไม่โตนะคะ ถ้าไม่ใช่พ่อก็คงจะเป็นเมียที่ไม่ให้พูด เออพ่อไม่ให้ผมพูด อย่าตัวแสบพูดฉะฉานคล่องแคล่วมาตั้งแต่เด็กๆ เราสองคนพี่น้องเถียงไม่ทันเลยถ้าโม่ฟานทำให้เธอโมโหบอกพี่ได้นะ พี่จะสั่งสอนเขาเอง ช่างมันเถอะค่ะ ยังไงพวกคุณก็คงนิสัยเหมือนกัน พี่ไปอยู่ต่างประเทศตั้งหลายปีเซินเซินพูดแบบนี้ ไม่ปรักปรำพี่ไปหน่อยหรอ เดี๋ยวกินข้าวกลางวันกันไหม ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ เออ ไม่มีเวลาค่ะ พี่เซียวหลานชวนกินข้าวก็ไม่ได้เหรอ โมฟานเลิกเล่นได้แล้ว รีบมองกล้องสิพวกเราอวยพรวันเกิดให้เซินเซินพร้อมกันเร็ว ทำไมไม่รู้จักดูแลตัวเองบ้างนะ ฝนจะตกก็ไม่พกร่มหนาวสิ รีบใส่เสื้อนี่เสีย ขอโทษกับพี่เซียวหลาน เซินเซินสอบเข้ามหาลัยได้แล้ว เย่เย่ยินดีด้วยนะ ฉันจะเป็นของฉันจะเป็นของขวัญให้เธอเอง ไปกินซูชิที่เธอชอบกัน เห็นแก่ซูชินะ ฉันจะไปกินข้าวกับพี่ค่ะ แต่ห้ามเขาไปด้วยนะคะ เห็นหน้าเขาแล้วฉันกินไม่ลง กลับไปบอกพ่อว่าเรื่องโรงงานพี่จะจัดการให้เรียบร้อยเอง ระวังตัวด้วยนะพี่เซินเซินเปลี่ยนไปแล้ว ฉันว่าแกต่างหากที่เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นคนไร้ยางอายตั้งแต่เมื่อไหร่ พี่ใหญ่ดูเหมือนเข้าข้างสวีเซินเซิน ว้าว รู้ได้ไงคะว่าฉันชอบเซตนี้ เซินเซินนอกเวลางานอย่าเรียกพี่ว่าท่านประธานเลย เรียกว่าพี่เซียวหลานเหมือนเดิมได้ไหม เหมือนเดิมเหรอ รีบกลับมาทันกระทันหันเพื่อจัดการเรื่องโรงงานมินยานเลยคะ มีตัวแสบเธอลงทุนลงแรงไว้เท่าไหร่กับเรื่องนี้ ที่แท้เขารู้เรื่องทุกอย่างอยู่แล้วไม่น่าล่ะ กลับมาปุ๊บก็มาหาฉันเลย ไม่ลงทุนอะไรกันคะ ฉันไม่เข้าใจ ถ้าพี่อยู่ในตอนที่บ้านฉันเกิดปัญหาพี่จะทำยังไงคะ เออ โม่ฟานทำผิดต่อเธอก่อน ถ้าเธอจะเอาคืนโม่ฟานด้วยวิธีนี้พี่ก็เข้าใจได้ พี่จะไม่ยอมให้เรื่องทุกอย่างเป็นแบบนี้ แต่ทุกเรื่อง ทุกอย่างก็เกิดขึ้นแล้ว บ้านตระกูลสวีก็ล้มละลายแล้ว เซินเซินแต่งงานกับพี่นะ ฮะ <laughs> ไม่มีอะไร พี่ล้อเล่นเฉยๆ ชอบล้อเล่นตลอดเลยไม่สนุกด้วยหรอกนะ เข้าเรื่องเลยดีกว่า คือพี่อยากเจอ ลี่หวินเฉิน เขาตั้งใจไม่พบคนตระกูลเย่แบบเนี้ย ฉันจัดการเรื่องลำบากมาก พี่เลยมาขอร้องให้เซินเซินช่วย ถึงฉันจะแค้นบ้านตระกูลเย่แต่ทั้งหมดก็ไม่ได้เป็นความผิดของเย่เซียวหลาน อาจฉันจะลองดู แต่เขาจะยอมเจอพี่หรือเปล่า ฉันไม่แน่ใจนะ ได้ขอบคุณนะเยตัวแสบ